สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิมาปั่นน้ำยาจ้ะ น้ำยาล้างรถเด้อ มันเบิด <laughs> ก็เลยสิปั่นวันหยุดจ้ะ ปั่นเอาไปใช้อยู่ศูนย์นั่นแหละ ทั้งปั่นทั้งขาย ทั้งปั่นใช้ทั้งขายล่ะจ้ะ
เอา
ขายไปนำ
มาตั้งไว้ตรงนี้เลยก็ได้ครับ
เฮ็ดใช้นำล่ะจ้ะ ก็สิปั่นรู้สึกว่าจะเป็นแชมพู
เอาวางไว้ตรงพื้นเลย
แชมพูเบิดจ้ะ ก็เลยมาอัดคลิปถ่ายคลิปวันหยุดดีกว่า
ถอดรองเท้าก่อนได้ไหม
บ่เฮ็ดก็บ่มีเงินใช้พี่น้อง
เท้ามันทำให้ฉันเจ็บเท้า
เฮ็ดเทิงงานประจำ เฮ็ดเทิงธุรกิจเจ้าของ เฮ็ดไปซั้นล่ะ เราก็บ่รู้ดอกว่าอนาคตเราสิปังบ่ปัง ธุรกิจก็เริ่มต้น น้ำยาก็เพิ่งจะเริ่มต้นจ้ะพี่น้อง
ใส่อีกหน่อยนึงเดียว
บ่แม่นว่าเราเฮ็ดแล้วเราก็สิปังคือเพิ่น คนอื่นเขามีทุนหลาย
50 บาทใส่มันสัก3 ครั้ง
เขาก็ปังไว ลูกค้าหลาย มีลูกค้าเก่าฐานเก่า ของเราก็เพิ่งเริ่มต้น หลักหลักก็เฮ็ดใช้ในศูนย์ เฮ็ดใช้ให้เจ้าของก่อนน่ะจ้ะ ทุกคนอาจจะสงสัยเดะว่าแฟนเล็กเพิ่นเฮ็ดงานอิหยัง เพิ่นเป็นซับในศูนย์บริการเด้อจ้ะ ศูนย์บริการรถ เป็นซับล้างรถอยู่ในศูนย์บริการจ้ะ อันนี้เราก็ ทำการปั่นน้ำยา อันนี้ใส่สีผสมอาหารเด้อจ้ะ สิมีเป็นใส่กลิ่น เป็นกลิ่นดอกมะลิจ้ะ อันนี้เป็นกลิ่นดอกมะลิใส่ลงไป ก็ใส่สีผสมอาหารสีเขียว แต่ละน้ำยา แต่ละน้ำยา แต่ละใช้งานแต่ละอย่างสิใช้สีบ่คือกันเด้อจ้ะ เพราะว่าเราสิได้รู้ว่าสีนี้ต้องใช้ ทาล้อ ซุ้มล้อ นู่นนี่นั่น หรือสีนี้ต้องใช้เป็นแชมพูล้างรถ ทาภายนอกภายใน มันมีหลายสี ให้เราแบ่งโซนจ้ะ อันนี้ก็ปั่น ให้มันแบบส่วนผสมเข้ากันจ้ะ ทุกคนก็รอชม ฝากผลงานแหน่เด้อจ้ะ ฝากเบิ่งคลิปให้นำแหน่ อันเราใส่ส่วนผสมลงไปแล้ว ก็มีหลายอย่างอยู่ดอก ก็บ่รู้ดอกว่ามันมีอิหยังแหน่ เพิ่นเป็นคนใส่ เราก็แค่เป็นผู้ช่วยเพิ่นจ้ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกลีเซอรีนมั้งจ้ะ บ่แน่ใจ เพราะว่านี่เติมน้ำลงไปแล้ว ก็เป็นสูตรของเพิ่นน่ะจ้ะ ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ว่าเราเฮ็ดจั่งใด เราเฮ็ดหยังแหน่ บ่แม่นว่าวันวันเขาเจ้าว่า เอ้ย วันวันบ่เฮ็ดหยัง สร้างเวียกสร้างงานหยัง ถ่ายแต่คลิป มันบ่แม่นจ้ะ ข้อยก็เฮ็ดงานประจำอยู่ งานประจำก็เฮ็ด คลิปธุรกิจน้อยน้อยเจ้าของก็เฮ็ด โดนโดนมีลูกค้าเที่ยก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่าหลักหลักก็เฮ็ดใช้เจ้าของนั่นล่ะ เฮ็ดทดลองอยู่ ก็อยากเฮ็ดทดลอง แต่ว่าก็ยังบ่ได้มีไผสนใจหลาย ก็ค่อยๆเฮ็ดไปล่ะจ้ะ เดี๋ยวมันก็เติบโตเองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอนาคตเราก็บ่ฮู้ดอก เพิ่งใดหาเราปัง เพื่อเรามีลูกค้าหลาย เราก็ใส่ส่วนผสมลงไปจ้ะ ก็ปั่นให้ส่วนผสมมันเข้ากัน นี่ใส่น้ำลงไปแล้วสีจากสีเขียวเข้มมันก็จะเป็นสีเขียวอ่อนจ้ะ ก็ปั่นให้มันเข้ากันเด้ เพราะว่าต้องอย่าให้มันเป็นตกตะกอนอยู่ในนั้นจ้ะ ปั่น 10 คูณ 100 <laughs> ปั่นไปเรื่อยๆจ้ะ ฝากเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่ เบิ่ง คันบ่อยากเบิ่งจบก็เปิดถิ้มไว้ก็ได้จ้ะ เปิดคลิปถิ้มไว้ เปิดคลิปถิ้มไว้แล้วก็ให้มันแล่น ให้ยอดวิวเขาขึ้นแหน่ ช่วงนี้ AI มันปิดค่าการมองเห็นคัก ลงคลิปหม้องใดยอดวิวก็บ่ขึ้น คลิปมันบ่น่าสนใจ คือว่าล่ะจ้ะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิป กดหลอกกดไลค์ให้แหน่เด้อ ฝากติดตามนำแหน่เด้อจ้ะ พามาเบิ่งการทำงานของข้อยนี่ล่ะ สีเขียวงามบ่จ้ะ บางคนก็ว่า เอ้ย คือเป็นตาแซ่บแท้ มันกินบ่ได้เด้อ มันเป็นแนวล้างรถ มันเป็นน้ำยา มันบ่แม่นสังขยา มีแต่คนว่า สีสวยคือสังขยา แต่ว่าเป็นตากินแซ่บแท้เพิ่นว่า โอ้ เขาเจ้าก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนกันเลยว่าจั่งซี้เนาะ ปั่นไปจ้ะ สู้ชีวิตไป แล้วแล้วก็สิทำการกรอกใส่ในถังจ้ะ ถังนี้ก็ประมาณ 30 ลิตรเด้อจ้ะพี่น้อง กรอกไว้ให้มันพักตัวในหั้น พักตัวแล้วเราก็จั่งเอาไปใช้งาน หิ้วไปใช้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ฝากคอมเมนต์คลิปให้นำแหน่ จั่งใดก็สิสู้ต่อล่ะจ้า สิอุดหนุนนำก็ได้เด้อจ้า ติดต่อได้จ้า ขอบคุณจ้า